ง
เออเอาออกมาให้หมดแหละ เขาบอกเอามาเหอะเอามาให้หมดแหละ
เลี้ยงสองทีพี่ ที่นี่ประมาณสามสิบตัวได้
ปลาลูกเหยื่อมันเยอะมันน่าจะไม่หิว
โอ้ยพี่ไปเอ๊
เฮ้ย นี่ไงเรา
นี่ไง
อุ้ยใหญ่จริง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่กรีดการ์ดเลยวะเฮ้ย
เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวนี้สองโลไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น มาทำภารกิจตกปลาให้เจ้าของ
อืม
จอย จอยถามพี่เขาว่าจะเอาเมนูอะไรมั่งเอากี่ตัวอะไรเงี้ย
อ๋อ อยากได้พิงอยากได้ปลาช่อนเมนูไหนมั้ง เฮ้ยเขาห้ามพูดไม่ใช่เหรอถ้าตกทีไรไม่เคยได้เลยสักรอบ
เออว่ารู้จริงเนี่ย
เอาเอาดิเอาใหญ่
เออ
ไห
แสดงว่ารู้จริง
ตกเออเอาออกมาให้หมดแหละ เขาบอกเอามาเหอะเอามาให้หมดแหละจัดไป
เราตกให้หมดบ่อเลย
อืม <laughs> เหรอ เอาแค่กินก่อน
ให้มันกินก่อนไงเราต้องเดินไปมุมนู้นหรือเปล่า เดาเอา
เฮ้ย
เฮ้ยได้ นั่นไง
นั่นไง
จอยจอยได้แล้วเว้ยเฮ้ยหมานหมานปะยางเว้ย
อือหือ
ว่าอยู่เป็นช่อน
สายสวยสายสวย
เอ้าถุยนั่นไง
อ้าว
อ้าว
เป็นยังไงล่ะเนี่ย
แน่พี่บอกแล้วว่ามันถุยเหยื่อออก
ถุยเหยื่อทิ้งเฉย
พี่บอกแล้วว่ามันถุยเหยื่อออกเมื่อกี้เนี่ยบุ้งไปเลยอ่ะ
ตะกี้เหยื่อยังติดอยู่เลย
เธอ มันกัดอะไรโอ้ย
เนี่ยเฮ้ยนั่นไงว่าแล้วจอย
อีกแล้ว
อ่า
เฮ้ย อ้าว
อ้าว
ติดติดอะไร
ปลา
ไม่รู้ว่าเอ้าคุดเหรอ
ปลา
ไม่ใช่ ไม่ใช่ปลา
เฮ้ย
โอ้ย
ตกใจกูคิดว่าปลาสวาย
อุ้ย
<laughs> โถ่โอ้โห โอ้โห เงี่ยงขึ้นมาเลยครับ โอ้โห
อาการกัดแต่ห่างอะ ดูห่างดิ ฟันปลากัดหมดแล้ว กัดแต่
มันไม่หิว
ไอ้ปลาลูกเหยื่อมันเยอะมันน่าจะไม่หิว
โอ้ยพี่เมย์
เฮ้ย
เอาแล้ว
อยู่ไหม
ดู
เ เอ็ม วี พี เว้ยเฮ้ย
ข้างหน้า อุ้ยปลายางใครเนี่ย
โอ้โหไปยังไงเฮ้ย
อุ้ยใหญ่แล้วจะเอาขึ้นไงอะ เดี๋ยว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  ขอ
มานี่ตัว
มันเป็นเป็นลายอ่ะ
ขอยกขึ้นหน่อย
พี่ตั้ง
ฮะ
ดู
อ้าว นั่นก็กิน
หนึ่งสองสาม
อ้าว หลุดอีกแล้ว
รถ
ว้าว
พี่เมย์
ว้าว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 
หลุด โอ้เยอะมาถึงตรงนี้แล้วว่ะ ห่างขาดเลยแล้วพูด
โอ้โห
นี่ทุกคนมันมากัดตรงนี่ลิ้มผักตบเลยครับ
เอง ไซส์ยังสวยอะ
วัดโบไซส์สวยจ้าไปยัง เอ็น เจ เร็วๆนี้ฝากไว้ด้วยนะ
อ่า
แล้วก็ต้องต้องห้อยใบหลิวท้ายด้วยนะมันชอบมากเลย
นี่ แล้วดูสิมันกัดของหนูเมื่อกี้นี้
เออปลาปลาโอ้ยตัวนี้ไซส์โลเกินขนาดนั้นนะ
มิดคอเป็นไง
มิดคออีกแล้ว เออ
มันมิดคอจริงๆ
ปลายางรุ่นนี้มันแซ่บอีหลีเด้
เออ เออ
มันแซบเหมือนเจ้าของ
กินข้าวแซ่บไง
ใช่
<laughs> เฮ้ยน่ะได้แล้วเออ
เฮ้ย อุ้ยลอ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 ย
พอแล้วจอยเดี๋ยวปากเดี๋ยวชี้ปากทีด
เบาๆใจเย็น
โอ้โห
<laughs> โอ้โห
ต้องวัดซ้ำอีกทีนึงอ่ะมันจะหลุด
โหดแท้วะ
เออ เออ นั่นนะ
โอ้โหวัดซ้ำต้องสองรอบ
โคตรโหดอ่ะ
เออปากปาก
โหดจัดทอดปลาลอยเมื่อกี้ <laughs> แล้วกระโดดสองรอบเลยนะ กระโดดแล้วสะบัดด้วยอ่ะ เสียดายว่าเจมไม่อยู่ดูเมื่อกี้นี้
นี่แล้วโดดอีกแล้ว
เนี่ยมันโดดแบบนี้เลย
โอ้ยมากัดข้างหน้านี่
มันโดดแล้วมันสะบัด
คงนี้เขาคงนี้เขาลอก
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่า
มีจิบเยอะมาก
มันก็มีมันก็มีจิบอยู่เอาแล้วพี่เมย์ ห้ามหลุดแล้วรอบเนี้ย
ค่อยๆค่อยๆ
จิบเยอะมาก อมตัวนี้อมอมมิส
มิดคอ
มิสคอ
นุ่นนุ่นได้อีกคนหนึ่งแล้ว
อ่ะตัวนี้ยกเลยนะ
โอ้โห
มิสคอ
คัน คันแข็งมาก
อ่าคันเหนียวมากครับ
เหนียวเหนียว
อ้าว
คันเหนียวมากอ้าว
<laughs> เออ
นี่แมดด็อกครับเวทหกสิบสี่เท่านั้น
อืม
มิสคออมมิสครับ ปลาจอยอยู่ไหน
ฮะ มาด้วยเหรอ
มา
เอ้า นึกว่าอยู่ร้านข้าว
หันมาคุยกันก่อน
เดี๋ยวเจ้าของเหยื่อยังไงเนี่ยโดนไปสี่ห้าทีแล้วเนี่ยฮะ
เหยื่อมันอร่อยอยู่กับใครมันก็อร่อยโอ้โห
โอ้
อืม
ย
โอ้ยเดี๋ยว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 พี่เมย์เขาไปฝั่งนู้น
ฮะ อ๋อ โอเคโอเค
จะปีนอย่างเดียวเลยนะ
ไป
ไปค่ะโชเฟอร์
ไปอีกกิโลเนี่ยเฮ้ยทำไมข้างหลังมันลอยวะ
โอ้อากาศ
อุ้ยทำไมมันเยอะแยะขนาดนี้อันนี้คือสวรรค์ของเราหรือเปล่าฮะ หมาเยอะขนาดนี้
กินอะไรอืม
กินนกกระทา
เออหืมกินอะไรอะ
นี่กองนี้
ขออ้วกก่อนได้ไหม
มาพี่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 
มานี่เถอะ
ถึงมือ
ไปไปทางโน้น
หืมจอย
อืม
ตีกบ
จอย หมายเด็ด
หมายเด็ด
นู่นนู่น
โอ้โหสวัสดิ์
นู่นโคตรดกเลยไปไปไป
มีพี่เกลือมาในเก๋วเลยเนี่ย
เอาแล้วเราปลาไม่ต้องตกกินมะม่วง ถ้าได้ใหญ่แน่นอน
เออ
ลองลองตีตีย้ำย้ำมันสักพักนึงหนูว่าได้แน่เลย
กิน
นี่ไงเรา
นี่ไง
กินปะล่ะ
อุ้ยใหญ่จริง
กินปะล่ะเจมส์
ไม่ทัน
เออจะหลุดไหมไม่หลุดนะ
ไปดูว่ากินสวยงาม
ยก ยก
เอา
เอาติดดิน
อันนี้เรียกลาก
อืม
มิดคออีกแล้ว
เมื่อยมือ
อืม
หกสิบสี่
อืม
เวทนี้หมานมาก
อืม
คือมันกำลังเล่นแบบสนุกสนุกเลยอะ
หวานหวาน
จริง ดูดิ
อืม
ที่เนี่ยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่กรีดการ์ดเลยวะเฮ้ย
โอ้ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่
อ้าว
ค่อยยกค่อยยก
เดี๋ยวยังไม่รู้ตัวเลยว่ามันกัด
หุย
โอ้โห
แล้วดู
ไซโลจ้า เขาจะเอาไปเลี้ยงงานแต่งใช่หรือปลาช่อนเนี่ย
เอาเหรอ จริงปะ
เออ
อ๋อที่เขาให้เรามาตกเนี่ย
อืม
แต่งวันไหนคะ
วันที่แปดถึงแปดเก้าครับเก้า
งั้นเดี๋ยว
เป็น
เก้า
ก็นี้
เจ้าบ่าวด้วยไหม
วางคัน
นั่นน่ะ
เอ อ
น้องเจมเป็นเจ้าบ่าวด้วย
เออ
เดี๋ยวเมมี่จะทำหน้าที่เป็นเขาเรียกอะไร คนหาวัตถุดิบ
นี่
ไปค้นหาวัตถุดิบ
อ่า
อืม
ให้งานแต่งเขา
อืม
ตกให้หมดบอบเลย เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงกี่โต๊ะคะ โต๊ะจีน
ที่เนี้ยเลี้ยงสองทีพี่ที่นี่ประมาณสามสิบโตได้
อ๋อสามสิบโต๊ะอ่ะสามสิบตัวจอย
อืม
ปาดพี่เมย์
<laughs> ตัวละตัว
จอยสามสิบตัว ก็คือจากฟังที่เขาเล่าอ่ะคือเขาไม่อยากเอาปลาช่อนไว้เลยเพราะว่า มันกินพวกลูกปลาอะไรหมดเพราะว่าเขาเลี้ยงพวก
อืม
ปลาเป็นจะพันนะนะ
พวกยี่สกอะไรเงี้ย
เลี้ยงเพื่อเอาไว้ขายแต่ทีนี้ปลาช่อนพอมันเข้ามาเองเนี่ยมันกินลูกปงลูกปลาเขาหมดเขาเลยอยากให้เอาออก
อืม เข้าทางเลยทีนี้
โอ้โหเข้าทางเลยนะ
ขึ้นได้พี่
เมื่อคืนฝนตกอ่ะพี่
อาจจะ
กัดกัดปล่อยเช็คปล่อยสายไปเลยปล่อยสายไปเลย
บ่อยอยู่
วัดสวนเลยปิดวัดสวนเลยนั่นแหละ
เออ เอาจนได้เว้ย
ระวังคันหักเธอ
เอาจนได้หุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่จอย
ตัวใหญ่ ลากเอาลากเอาได้ไหม
จอยลากลาก เออเอา
โอ้โหที่เคลียร์เสี่ยวรุดว่ะ
เออ โอ้ยตัวใหญ่ โอ้
อืม
ตัวนี้ก็โตกัดข้างหน้านี่
มิดค่ะ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันเดี๋ยวเราก็ต้องมาอีกสุพรรณนะ
เฮ้ย
อืมโอ้โหย
อุ้ย
อีกแล้ว
อุ้ย
เอ้ย
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ด้วย
อุ้ย
อาหารมาแล้วลูกอาหารมาแล้วลูกเฮ้ยทำไมตัวนี้มันมันหนักวะ
อุ้ยอุ้ย
มันหนักวะ
อุ้ยสู้หน้าดูเลย
อุ้ย
จอยมันหนักวะ
พี่เมย์
พี่เมย์ลากมานู่นพี่เมย์
ฮะ
นู่นนู่นนู่นหน้าท่อเลย
ไม่ไม่ไม่ทันแล้ว
โอ้บิ๊กคออีกแล้ว
ต้องตรงนี้แล้ว ต้องตรงนี้แล้ว
เขาจะเอายังไงต้องยกหน่อยแล้ว
ใช่ยกยังไงก่อนวะ
ตัวใหญ่นะเนี่ย ลากขึ้นเลย
มันยกได้อยู่แล้วคันเนี้ย
นี่คันคันข้าวเหนียว
อืม
ไม่ไกลเกินเอื้อมครับโต๊ะจีนสามสิบตัว
นั่นน่ะ
เฮ้ยเนี่ยปึ๊บเดี๋ยว
นั่นไม่สะดุดแล้วอันนี้ไม่สะดุดแล้ว นี่แล้ว
ไม่ตัวเล็กเหรอจิ๋วเหรอ เฮ้ยตัวเล็กก็ได้มีตัวเล็กก็อร่อย
ก็ไม่เล็กแล้ว โหก็ไม่เล็กนะ
ก็มิดอีกแล้วอะครับ
มิดคออีกแล
ไม่รู้จะตกท่าไหนไม่ให้มันกินนะครับ
้ว
ทำไมหัว
แล้วงี้มันมีเยอะอย่างนี้นี่ลูกปลามันลอยหล่อมั้งไหมเนี่ย
ลากทีหนึ่งก็สิบกว่าตันแล้วพี่
ปลาปลาอะไรคะ
พวกปลานิลปลายี่สกอะครับสิบตันได้
สิบตัน แล้วปลาช่อนมันก็เข้ามาเยอะไหม
ข้าวลากแห้งนี่ก็บ่อนเนี่ยประมาณเจ็ดแปดร้อยโล
ช่อนนะนะ
ครับมันเข้ามาเองนะไม่ได้ปล่อยไม่ได้อะไรเลย
โอ้โห
ตัว
ต้องมาปักหลักสักเดือนหนึ่งแล้วเจ็ดแปดร้อยโลอ่ะเพราะเราจะตกให้หมดบ่อ
ถ้าจะตกให้หม หมดแล้วนะแม่บอกให้ตกให้หมดก่อน
โอ๊ยตายแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย เอ้ย
นี่ เฮ้ยอะไรวะ
อะไรอยู่ไหม
เฮ้ยอยู่หูเรียกว่าย้อน
เอา เออ
อยู่
อยู่
ลงไปนี่กินเลยอ่ะบับ
อืม
ขายของเก่งสุดหนึ่งสองสาม อ่ะ
เออ
ตัวที่สิบแปดสิบเก้าตัวที่สิบเก้า สู้เขาจอย
มาแล
ให้ญ่ไหม
ว ไม่เท่าไหร่ เรียบร้อยสิบเก้าแล้วเหรอ
ตัวที่สิบเก้า
ตัวที่สิบเก้าเออ
ใช่เหรอ เออสิบเก้า ดูท่า เมื่อเช้าเมื่อเช้าสีหน้าไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
ตัวนี้สองโลไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น โอ้ย อย่างวะ
พี่เมย์ เอาคำนะพี่
โอ้โห พอไม่ได้ถ่ายเท่านั้นแหละตัวใหญ่แดง
มันกัดกันอยู่นะ
อืม
จะหลุดแล้วนะ
จะหลุดเหรอ
ไม่รุดไม่รุดเต็มเต็มเงี้ยงเลย
เต็มสามเต็มสามเงี้ยง ใหญ่มาก
อืม แสบมือยัง
มันมือมันพองหมดแล้วดิ
อืม
ดูดิ บวมไหมเนี่ย
เออ
แดงหมดแล้วเนี่ยอ่ะเนี่ยเนี่ย
อืม
เนี่ยนี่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 นิ้วโปเลยนี่
อืมนิ้วปูด อืม
กระดูกผิดรูปเลยอะ
<laughs>
เมื่อเช้ามาดีๆดูดิ
อืม
เอ๊ะปลารวมพอโต๊ะจีนแล้วทุกคน
เยอะมาก
เออ
อืม
บ่อข้างหน้าอีก น้องเจมได้ปลาไปทำต้มยำแล้ว
เออ
ก็คันนะคะแมดด็อก
อืม
หกสิบสี่ ไปวันนี้เรากลับบ้านกันดีกว่า